าะเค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 าะเออเคาะเคาะในนี้ก็ได้เอาเคาะใน เออเคาะเลยเคาะเลย เคาะเลยเคาะเลย
ก็ ปอกใส่นี้เหรอ
ได้เคาะเคาะเยอะๆเคาะเยอะๆเลย เคาะเยอะๆเลยไม่ต้องตั้งยาไม่ต้องไปยุ่งมัน เอาเคาะเลยเคาะเคาะเคาะกวาดได้เนียนๆเลย เนี่ยดิ เคาะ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 ช่วยเคาะเคาะเคาะ
พอแล้วมัน
ไม่ปอกได้นี้เลยไม่ต้องใจอันปอกได้นี้
แล้วต้องปอกเลย
นะ
ปอกเลย
ปอกแต่หลกปอกเห็นไหมหลกปอกเองเลยเอาเร็ว เห็นเก่งเห็นไหมเอาเร็วปอกไปเลย
ว้าวมีขาว
เออปอกไปเลยปอกเองเลยไม่ต้องไปพ่อไม่ต้องปอกแล้วลูกปอกคนเดียวพอ เห็นไหมอ่ะ ระวังปอกดีๆปอกดีๆปอกดีโอเคสวยเอาเลยปอกเลยปอกเลย
อ้าวไม่ถึงเหลือนะ
ไม่เลยปอก โอเค
ไข่ออกอ่ะ
ไข่ออกนิดนึง
ไข่แตก
ไปเดี๋ยวจะลูกไปขอจานแม่มาใบก่อนไป เอาจานมาใบก่อน ไหนวะลูกนี้เป็นไงวะ เอาวางได้แล้วลูก ลูกเป็นคนปอกเอง เอาเคาะเคาะในนี้เคาะเคาะเคาะ
ลูกเองไม่ต้องช่วย
เอาลูกเคาะเลยเคาะเลย
เอาพี่ขาว
ไม่เคาะเอาปอกไข่ก่อนไข่เป็นทีหลัง เอาเลยจับลูกนี้เอาเคาะเลยเคาะเคาะเลยเคาะให้มัน เคาะเคาะให้ทั่วเลย ปลีดพลิกบ้างหมุนบ้างหมุนหมุนหมุนเคาะในนี้แหละ เคาะกับลูกมันนี่อย่าไปเคาะติดปูนแต่มันจะหลกเคาะเคาะ
เจ็บมือ
ลูกคอยดีเลยนี่ลูกเคาะแบบนี้เคาะนี่เคาะเคาะเลยเคาะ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 
เอาล้างกันแต่
เคาะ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 เอาเคาะ เคาะให้มัน เอาปอกได้แล้วเอาเคาะเคาะแล้วปอกเลยปอกในนี้
ก็อยาก
ใครมานะ มาเร็วพี่มุกปอกไข่เก่งแล้วมาเร็วเอาปอกโชว์เลยปอกโชว์
มานี่หน่อยพี่ของเรา ไปเลย
เอาเลยปอกก่อนเร็วปอกก่อนปอกก่อน ปอกในนี้ก็ได้ลูกปอกในนี้ก็ได้ ปอกในนี้ก็ได้เอาปอกเลย เอาเร็ว
ไม่อยากมาเล่นนะ
เร็วจะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะปิดวิดีโอแล้วเร็วปอกเร็วตามงมิกช่วยปอกไหมอะ
บอกไหมเนาะ
เอาเร็ว
บอกตัวเล็กอยู่ยังบอกไม่ได้ ว้ายทำอะไร
เอาเร็วลูกรีบปอกเร็วรีบปอกเก่งเนี่ยเห็นไหม อย่าปอกเร็ว
มันก็กินได้นะ
ปอกปะตา
มึงทำอะไรใส่อะไร
ปอกทางนี้อย่าไปยุ่งใกล้ไข่แดงนะ
ปอกไข่
ปอกไก่ทำอะไร
ทำไข่พะโล้เหรอ
ทำไข่พะโล้
ใช่ ปอกไข่พะโล้
ทำไข่พะโล้
ทำไข่พะโล้ให้ลูกกิน
เอาโอเคได้สองลูกแล้ว เคาะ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  จับเคาะด้วยกันก็ได้สองมือ
จับสองลูกจับสองลูกเคาะกันเลย
จับสองมือเลยเอานี่ เคาะกันเลยเคาะกันเคาะกันเองเลยเคาะกันเองเคาะกันเองเคาะเข้าหากัน
ก็หน้าปาก นี่ก็นี่
เคาะเข้าหากัน
นี่ก็ตรงนี้
พลิก
ก็หัวแดง
นี่ก็ตรงนี้
เอาเร็วเคาะเร็วเร็ว
เอ้าลองก็ดูตา ก็ดู
อย่าไปตามไปวุฒินะ เร็วนะเอาเร็ว เคาะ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 
เดี๋ยวก็ตรงนี้จริง
น้องก็หน้าปากพี่วุฒิตาน้องก็หน้าปาก
อ๋อแล้วพิวปอกเวลาพิวปอกพิวปอกตรงนี้
เคาะ เคาะหน้าผากพี่วุฒิก็ได้เอานะเอาปอกเร็วเสร็จแล้ว
หน้าปากพี่มดมึงยิ้มบอกไว้พอ คนหน้าปากพ่อเลย
น้องมาหาปากกาอย่างเงี้ย
ไม่ เอาเร็วปอกเอา
อันนี้ปอกไปสามลูกปออย่าไปซื้อโรตี
ที่ไหนอะ
โรตี
เร็วแต่ปอกให้เสร็จ
โรตีแบบใหญ่ๆนี่อะไรไข่อะไรนี่อะไร
รีบปอกมาตา
ไปซื้อโรตีก่อน
ปอกด้วยเนี่ยเสร็จก่อน ปอกเร็วเร็ว
สามสี่ลูก
สามลูกพอ
ไม่เอาใหญ่ลูกเลย
แค่ปอกก็แต่
ไม่ต้องดูอะไรนี่
โอ้สวยมากเลยลูกนั้น 100% เลยเอาใส่เข้าไปปอกเองเลย ไข่โอเค
ไปงั้นก็
เอาเคาะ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  เคาะเลยหมุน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 เคาะไอ้ทั่วเลย เคาะไอ้ทั่วเคาะเองเลยเคาะเคาะไอ้ทั่วให้ มัน โต๊ะตั้งฟองเลยเอาพลิกบ้างหมุนบ้างหมุนบ้าง
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะ โอเคได้แล้วได้แล้วอย่าเปล็ดเปล็ดแดง เอา โอมต่อไป คอหมากแรงด้วยนี่ พอแล้วพ่อว่า
ไป
ไปได้แล้วไป
เช็ดมือก่อนไปอีน่ามึง มันเจ็ดนะอยู่เจ็ด